Echo of a sweet melody of tender love keeps bringing memory from heaven above. Soft lights gliding through empty space beyond cloudy skies remind me of your dear face and love light in your eyes.
ที่นี่แหละครับ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สถานที่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระราชประสงค์จะให้เป็นศูนย์เรียนรู้ เป็นตัวอย่างของความสำเร็จให้กับราษฎรในพื้นที่และบุคคลทั่วไปครับ ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยครับว่า ที่นี่จะเคยแห้งแล้งขนาดนี้ แล้วอะไรที่ทำให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำริที่จะพัฒนาที่นี่ ทั้งนั้นที่ตอนนั้นใครๆก็บอกเป็นเสียงเดียวกันครับว่าไม่น่าจะพัฒนาได้ เมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน พื้นที่บริเวณตำบลเขาหินซ้อน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นพื้นที่ป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์พื้นหนึ่งของภาคตะวันออก แต่เพราะการให้สัมปทานป่าไม้ และการบุกรุกพื้นที่เพื่อใช้เป็นที่ทำกินของราษฎร การปลูกพืชไร่เชิงเดี่ยว ใช้ปุ๋ยใช้ยาฆ่าแมลงมากเกินไป เวลาเพียง ยี่สิบ ปี ก็เปลี่ยนพื้นที่ป่าเป็นทะเลทราย พื้นดินขาดความอุดมสมบูรณ์ แห้งแข็งเป็นดินดาน แม้แต่มันสำปะหลังที่เป็นพืชทนแล้งก็ยังไม่ให้ผลผลิต ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ
ท่านพ่อหลวงครับ
ชาวบ้านเขาหินซ้อนกลุ่มหนึ่ง
พื้นดินที่ข้าพเจ้าทำกินมันแห้งแล้งนะครับ
จึงร่วมกันน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายที่ดิน
ปลูกอะไรก็ผมทำกินอยู่เนี่ย
สองร้อยหกสิบสี่ไร่ โดยตั้งใจให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสร้างพระตำหนัก
มันแห้งแล้งครับ ปลูกอะไรก็ไม่ได้
แต่พระองค์
อะไรต้นไม้
กลับมีพระราชดำริที่ต่างออกไปครับ
แห้งแล้งทำอะไรก็ไม่ได้ ผมอยากขอถวายท่านพ่อหลวงครับ
ก็เลยถามผู้ที่ให้ที่นั้นนะ ถ้าหากไม่สร้างตำหนัก แต่ว่าสร้างเป็นสถานที่ที่จะศึกษาเกี่ยวกับการเกษตรจะเอาไหม เขาก็บอกยินดี ก็เลยเริ่มทำในที่นั้น
เพราะอะไรชาวบ้านจึงคิดถวายที่ดินให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และอะไรทำให้พระองค์
สูงสุด นะครับ จะแบ่งพื้นที่เป็นสี่ส่วนนะครับ
มีพระราชดำริ ที่จะเปลี่ยนผืนดิน
ส่วนแรก สามสิบเปอร์เซ็นต์ทำเป็นแหล่งน้ำนะครับ
ที่แทบจะทำประโยชน์อะไรไม่ได้
ส่วนที่สองสามสิบเปอร์เซ็นต์
ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ ทดลองแก้ปัญหา ศึกษาหาวิธีทำการประกอบอาชีพ โดยเฉพาะการเกษตรครับ ตามสภาพทางภูมิศาสตร์และสังคมของพื้นที่นั้น แล้วจึงถ่ายทอดขยายผล เป็นตัวอย่างของความสำเร็จของพื้นที่จนทุกวันนี้ครับ
งานที่ทำงานที่นี่นะครับก็เป็น
มีคนมาศึกษาดูงานกันวันละมากๆเลยครับ
งานนะที่เกี่ยวกับการ ศึกษาความเป็นตัวผู้เนี่ย คือฮอร์โมนเพศผู้เนี่ยจะไปข่มความเป็นตัวเมียของลูกปลาได้
ต้นไม้ที่เห็นเนี่ยเป็นอย่างนี้ครับหรือปลูกเพิ่มขึ้น ที่นี่ครับ
ปลูกใหม่หมดเลยค่ะ
ผมได้พบกับน้าลำไยชัยเทศ
ไม่ได้ ไม่มีเตียนโล่งหมดเลยอ่ะ
เธอเป็นลูกสาวของผู้ใหญ่อ้วนชัยเทศ
อ๋อไม่ไม่มี
คนที่นำชาวบ้านถวายที่ดินให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
ไม่มีต้นไม้เลย แต่จะมีพืชพืชไอ้พวกมันบ้าง
คุณป้าครับที่บริเวณนี้ใช่ไหมครับที่คุณพ่อคือคุณลุงอ้วนเนี่ยได้ ถวายให้กับในหลวงครับ
ใช่ค่ะ ทางชาวบ้านก็อยากให้พื้นที่มันดีขึ้น ปลูกอะไรก็จะได้งาม <laughs> แบบปลูก พืชผลอะไรที่ทำอยู่ในไร่มันไม่ดีขึ้น
ครับ
ปลูกผักปลูกอะไรก็ไม่ดีปลูกมันปลูกถั่วอะไรพวกนี้
ครับ
ที่ผลมันก็ไม่มีหัวถั่วก็ไม่มีฝัก ที่มันไม่มีปุ๋ยไม่มีไม่มีไอ้ที่ว่า ทำอะไรมันไม่นั่นน่ะมันมีแต่เป็นพื้นที่ทราย ที่ปลูกแม้แต่หญ้ายังไม่อยากขึ้นเลยว่างั้น
ครับ
มันเป็นอย่างนี้แล้วก็เลยพ่อเขาก็เลยอยากให้เจริญ ก็ ไม่รู้จะทำยังไงทีแรกว่าจะทิ้งพื้นที่นี้ไป
ความเจริญที่ชาวบ้าน คิดไว้เนี่ย เจริญลักษณะลักษณะไหนครับ
ความเจริญก็อยากให้มีถนนมีไฟฟ้า มีน้ำใช้ มีอ่างน้ำ มีสระคูคลองอะไรพวกนี้ค่ะ จะได้ปลูกพืชผลไม้ แล้วก็มีถนนมาก็จะได้เดินทางมาค้าขายได้สะดวก
คุณป้าครับผมทราบมาว่าตอนช่วงที่ในหลวงมาเนี่ยจะเปลี่ยนไม่สร้างตำหนักแล้ว แล้วก็จะมาสร้างเป็นพื้นที่ทำการเกษตรแทนเนี่ยแล้วก็มาขอความเห็นจากผู้ใหญ่อ้วนด้วย ตอนนั้นคุณพ่อเล่าให้ฟังไหมครับว่าคุณพ่อรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ ก็ดีใจนะคะ แล้วก็บอกว่าบอกกับในหลวงว่าให้ทำอะไรก็ได้ แล้วแต่ขอให้ในหลวงมาจัดการก็แล้วกันเนี่ยนะคะ ถ้าก็ให้เสด็จมาบ้าง
ครับ
ค่ะ แต่ว่าอย่าให้ทิ้งเลย อยากให้ตรงนี้มันเจริญ
ครับแล้วตอนที่จะมาสร้างเป็นศูนย์แบบนี้นะครับ คิดไว้ก่อนไหมครับว่าศูนย์มันจะมีลักษณะแบบไหนหรือว่าเราจะทำงานกันได้ยังไง
ไม่เคยทราบค่ะ แต่ว่าคือมั่นใจว่าในหลวงมาเนี่ยจะดีขึ้นนะ
ในเวลานั้นปัญหาหลักของที่นี่ก็คือดินเสื่อมโทรมจนเพาะปลูกอะไรแทบไม่ได้ผลครับในพื้นที่ของศูนย์เองก็มีต้นไม้ใหญ่เพียงแค่สองต้นเท่านั้นมีคนบอกว่าถ้าอยากรู้ว่าในตอนนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทำอย่างไรถึงพัฒนาพื้นที่ที่ใกล้จะเป็นทะเลทรายให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาได้ก็ให้ผมมาพบกับพี่สงวนพรหมชาวนาที่ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่พัฒนาที่ดินมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
สิ่งต่างๆที่เราทำไว้
ถือเป็นคนรุ่นบุกเบิกเลยก็ว่าได้ครับ
ทุกวันนี้มันก็เกิดประโยชน์
พี่หงวนครับในช่วงแรกที่จะทำที่นี่ให้เป็นศูนย์ศึกษาเนี่ยนะครับทราบมาว่าจะมีทั้งข้าราชการบางท่านแล้วก็ชาวบ้านบางท่านเนี่ยนะครับไม่เชื่อว่าจะสามารถพัฒนาได้เนี่ยในฐานะที่พี่หงวนเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ที่มาเป็นรุ่นบุกเบิกเนี่ยครับรู้สึกยังไงหรือคิดยังไงครับ
สำหรับตัวผมเองนะครับเอ่อผมทำงานอยู่กรมพัฒนาที่ดิน แล้วก็ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสเข้ามาทำงานในศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน ซึ่งเป็นโครงการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับสำหรับผมเองเนี่ยผมมั่นใจว่าพื้นที่ตรงนี้จะต้องพัฒนาได้นะครับ
ครับ
เพราะว่าการพัฒนาพื้นที่เนี่ยถ้าเรามีข้อมูลมีมีวิธีการที่ถูกต้องเหมาะสม แล้วทำงานเป็นขั้นเป็นตอนเนี่ยไม่ว่ายากขนาดไหนนะครับ หรือจะใช้เวลามากขนาดไหน ผมมั่นใจว่าพื้นที่ตรงนี้จะต้องพัฒนาได้ อย่างที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนนะครับ เรามีข้อมูลดิน เรามีข้อมูลสภาพการใช้ที่ดิน มีการวางแผนการใช้ประโยชน์ที่ดินอย่างถูกต้องเหมาะสม นั้นเราพัฒนาเป็นขั้นเป็นตอน เอ่อแล้วแล้วร่วมกันบูรณาการหน่วยงานต่างๆ มาทำงานร่วมกัน เอ่อมันก็ทำทำให้การพัฒนาง่ายขึ้น เอ่อจนผลความสำเร็จที่เห็นอยู่เหมือนทุกวันนี้ครับ
ผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้ทุกคนมีความหวังว่าจะพัฒนาที่ดินแห้งแล้งเป็นทะเลทรายได้ ก็คือความเชื่อมั่นว่าหากความเดือดร้อนของพวกเขาทราบถึงพระเนตรพระกรรณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะไม่ทรงละเลยต่อความทุกข์ยากของราษฎร จากการเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎรในทุกภูมิภาค ทำให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเข้าใจดีว่าปัญหาในแต่ละพื้นที่มีปัจจัยที่ไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม ภูมิประเทศ ดินฟ้าอากาศ การทำมาหากินและวัฒนธรรมครับ หรือเรียกรวมๆว่าภูมิสังคมของพื้นที่นั้นๆ การจะแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุด จำเป็นต้องศึกษาทำความเข้าใจข้อเท็จจริงของพื้นที่นั้นๆเสียก่อน และทดลองแก้ปัญหาจนเป็นผลสำเร็จ แล้วจึงค่อยขยายผลให้กับชาวบ้านในพื้นที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานหลักในการทำงานอย่างหนึ่งก็คือ ให้คิดอะไรง่ายๆ ใช้เงินทุนไม่มาก เหมาะกับพื้นที่ เพราะท้ายที่สุดครับ ต้องไปส่งเสริมให้กับชาวบ้าน ถ้าอะไรยากจนเกินกำลัง มักจะไม่ได้ผลครับ
ที่นี่ก็ทำงานตามแนวพระราชดำริ หลักการทรงงานนะครับคือการทำงานเป็นขั้นเป็นตอน การพัฒนาพื้นที่เนี่ยเราต้องรู้ สาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้นตรงนี้ก่อนว่า ปัญหาคืออะไรเกิดจากสาเหตุอะไรแล้วเราก็หาวิธีแก้ไขนะครับปัญหาหลักๆของที่นี่ก็คือเรื่องของดินเสื่อมโทรมนะฮะชาวบ้านใช้ประโยชน์ที่ดินไม่ได้ ขาดน้ำปัญหาสองสิ่งนี้มันเกิดจากการตัดไม้ทำลายป่า นะครับเมื่อเมื่อไม่มีป่าน้ำก็หายไปดินก็แห้งแล้งเสื่อมโทรมดังนั้นขั้นขั้นต้นขั้นที่หนึ่งเลยคือพัฒนาแหล่งน้ำขึ้นมาก่อนนะครับ ขั้นที่สอง ฟื้นฟูสภาพป่าเราต้องปลูกป่าขึ้นมาทดแทนให้เป็นป่าต้นน้ำลำธารให้เป็นป่าถาวรที่ให้มันเกิดการพึ่งพาอาศัยการเกิดการเกื้อกูลกันเช่นปลูกไม้ที่โตเร็วๆแล้วก็สามารถบำรุงดินได้ด้วย นะฮะแล้วก็ปลูกไม้ที่มีค่าทางเศรษฐกิจลงไปหรือปลูกไม้ที่เราสามารถที่จะกินได้เนี่ยปนกันลงไปเราก็จะได้ได้ป่าขึ้นมาเมื่อเราพัฒนาป่าขึ้นมานะฮะ เราก็หันมาพัฒนาดินเรื่องดินเนี่ยเราต้องมีการจัดการดินอย่างถูกต้องนะครับตามความเหมาะสมของพื้นที่เพราะว่าพื้นที่บริเวณนี้พื้นที่ไม่ไม่ราบเรียบเหมือนทางภาคกลางนะครับจะเป็นพื้นที่ลอนลาด เอ่อมีที่สูงที่ต่ำดังนั้นการใช้ประโยชน์ที่ดินก็ต้อง จัดการพื้นที่ อย่างเหมาะสมตามศักยภาพของพื้นที่
ปัญหาของเขาหินซ้อนคือ ผืนดินแห้งแล้ง ฝนตกเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ดินไม่อุ้มน้ำ ขาดความอุดมสมบูรณ์ ไม่มีแหล่งน้ำ จึงมีพระราชดำริให้จัดหาแหล่งน้ำเป็นอย่างแรก และจากนั้นจึงฟื้นฟูดินด้วยปุ๋ยคอก ปุ๋ยพืชสด ใช้หญ้าแฝกช่วยยึดหน้าดินไม่ให้พังทลาย และเก็บกักความชื้นเอาไว้ ทำให้ดินที่เคยแห้งแล้ง แข็งเป็นดินดาน ก็ค่อยๆหมดไป ในเวลาเดียวกัน ได้ศึกษา ทดลองหาวิธีทำการเกษตร ที่เหมาะสมกับพื้นที่ไปพร้อมๆกัน ที่นี่จึงมีหน่วยงานทั้งราชการและเอกชนมาร่วมกันทำงานเพื่อแก้ปัญหาให้กับพื้นที่
โดยปกติแล้วนะครับงานราชการเนี่ยเราก็ต่างคนต่างทำเพราะเราอยู่ต่างกรมต่างกองตามภารกิจของหน่วยงานนั้นๆ แต่ว่าสำหรับศูนย์ศึกษาการพัฒนาแล้วเนี่ย เรามีการบูรณาการคือเอาหน่วยงานต่างๆที่ที่เกี่ยวข้องกับกับเรื่องการเกษตร เข้ามาคุยกัน หาแนวทางในการแก้ปัญหาร่วมกันหาวิธีแก้ปัญหาร่วมกันแล้วก็มาทำงานร่วมกันณจุดเดียวกัน คือมีเป้าหมายเดียวกันในการที่เราทำงานดังนั้นมันจะเกิดการ แลกเปลี่ยน วิธีการทำงานกันแล้วก็เกิดการที่เราเรียกว่าการบูรณาการ
ผมเคยได้ยินมาว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำรัสว่ามีน้ำคนก็อยู่ได้ ที่เขาหินซ้อนนี่ก็เหมือนกันครับ ทรงมีพระราชดำริให้จัดหาแหล่งน้ำสำรองรอบๆพื้นที่ คือโครงการจัดหาแหล่งน้ำสำรองลุ่มน้ำโจร ซึ่งเป็นลำน้ำสายหลักของที่นี่ ที่เมื่อก่อนนั้นมีน้ำแค่ในบางฤดู ซึ่งปัจจุบันก่อสร้างแหล่งน้ำไปแล้ว เก้า แห่งครับ สามารถนำน้ำมาใช้ประโยชน์ในศูนย์ศึกษาและพื้นที่ของราษฎร รวมแล้วก็ประมาณ ห้าพัน ไร่ กินอาณาเขตแทบทั้งอำเภอพนมสารคามครับ ผลจากการศึกษาค้นคว้าทดลองของศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำรินานต่อเนื่องกว่า สามสิบ ปี ขยายผลให้กับชาวบ้านที่อาศัยอยู่รอบๆศูนย์ศึกษา จนทุกวันนี้ครับ พวกเขามีพืชผลหมุนเวียนกันให้ผลผลิตตลอดทั้งปี
ปัจจุบันนี้ก็ดีเป็นร้อยเท่าอ่ะค่ะ
เห็นผลชัดเจนอะไรอย่างนั้นเลยครับ เป็นร้อยเท่าเลยครับ
ค่ะเป็นร้อยเท่าเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็ภูมิใจแล้วที่ที่ที่เรามีในหลวงมีอะไรมั่งที่เกษตรกร อยากจะได้อยากจะทำอยากจะรู้ท่านก็มา มาให้ศูนย์เนี่ยมาแนะนำหมดทั้งหมด
มันก็มีความเจริญ ขึ้นมาเยอะ เพราะว่าได้รับความรู้ต่างๆอะไรมาก็มาพัฒนาตัวเองเพื่อปรับปรุง
ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วล่ะครับว่าที่ชาวบ้านเขาหินซ้อนบอกว่าถึงป่าจะหมดดินจะเลวสักแค่ไหนก็แก้ไขได้เป็นอย่างไรเกิดขึ้นได้เพราะอะไรนอกจากที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราแล้ว ก็ยังมีศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ดำเนินการในรูปแบบเดียวกันนี้กระจายอยู่ทุกภูมิภาครวมทั้งหมดหกแห่งครับ คือศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนราธิวาส ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดจันทบุรี ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสกลนคร ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยห้องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเพชรบุรี ทำหน้าที่เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตเป็นการย่อส่วนภูมิประเทศของแต่ละท้องถิ่นเอาไว้ เพื่อให้เป็นตัวอย่างของความสำเร็จแบบครบวงจรโดยเฉพาะทางการเกษตรที่ใครๆจะมาศึกษาหาความรู้ก็ได้ครับ
พูดง่ายๆว่าศูนย์ต่างๆนี้เป็นสถานที่เรียนเรียนรู้ เพราะว่าทรงถือว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือองค์ความรู้ คือสอนให้เขาไปช่วยตัวเขาเองนั้นเป็นสิ่งที่ดีอย่างยิ่ง แทนที่จะไปให้เงินเขานะครับ หรือให้ของเนี่ยพอใช้หมดเงินหมดของ เขาก็ต้องกลับมาแบมือขอเราอีก เพราะนั้นติดสติปัญญาความรู้นั้นเขาก็สามารถเอาดินน้ำลมไฟที่อยู่รอบๆตัวเขานั้นมาเกิดประโยชน์ได้อย่างถาวรตลอดไป ก็มานำมาสู่คำว่ายั่งยืนนั่นเองนะครับทรงมุ่งทำอะไรที่ยั่งยืนต่อชีวิตของพวกเรา
ที่เขาหินซ้อน หลายฝ่ายช่วยกันใช้เวลา สิบห้า ปี ที่นี่จึงเป็นแม่แบบช่วยชาวบ้านได้ ที่อื่นเลยทำง่ายขึ้น ต้องอดทน แล้วเป็นไง ก็ได้ประโยชน์ ชาวบ้านมีความสุข เราก็สุข ที่นี่เมื่อก่อนปลูกมันสำปะหลังยังไม่ขึ้นเลย เดี๋ยวนี้ดีขึ้น แต่ก็เย็นสบายดี เปลี่ยนแปลงไปมาก
ตามไปดูโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เฉลยคำตอบสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่าพื้นที่สำหรับขุดสระน้ำตามแนวทางทฤษฎีใหม่ ควรมีสัดส่วนเท่าใด คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อ สอง ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีครับ สำหรับคำถามสัปดาห์นี้ถามว่า ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งแรกตั้งอยู่ในพื้นที่ใด หนึ่ง ห้วยทราย สอง เขาหินซ้อน ส่ง เอส เอ็ม เอส คำตอบได้ที่ สี่แปดแปดหกเก้าเก้าเก้า โดยพิมพ์ พี เอ็น เว้นวรรคคำตอบ หนึ่ง หรือ สอง แล้วตามด้วยจังหวัดที่ท่านอยู่ ผู้ตอบถูกจะได้ร่วมเดินทางไปศึกษาดูงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ รางวัลละ สอง ที่นั่ง ผู้ได้รับรางวัลจะได้รับแจ้งกลับทาง เอส เอ็ม เอส กรุณาติดต่อกลับภายใน เจ็ด วันเพื่อยืนยันครับ
พลังความสามารถของตนเองและหมู่คณะในระบบสหกรณ์จะช่วยให้สังคมไทยไม่มีวันอ่อนแอได้อย่างไร ประโยชน์สุขของแผ่นดิน ตอนสหกรณ์การรวมกลุ่มรวมพลัง สัปดาห์หน้า